สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกับผมแดงเขมราฐนะครับวันนี้เจอกันวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 นะครับ ก็เป็นคิวของศึกส.เปรมบุตรนะครับที่เวทีรังสิตปทุมธานีนะครับก็ จะจัดเป็นนัดสุดท้ายแล้วนะครับก็ 2 for you 24 ถ่ายทอดสดนะครับตอน 6 โมงถึง 2 ทุ่มนะครับแต่ว่ามวยเริ่มชกตั้งแต่ 4 โมง 15 เป็นต้นไปนะครับรับชมได้ทางแอปปายทีวีแล้วก็ 2 for you 24 นะครับก็จัดโดยเสียวุฒิพอหลักบุญนะครับอ่ะไปดูคู่มวยคู่ที่1นะครับเก่งเล็กท็อปเฟมิลี่ยิมนะครับวันนี้เจอกับพนมทวนเล็ก ทอเทพชุนกวนนะครับเจ้าเก่งเล็กเนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับแพ้เดชสิงห์ดำนะครับขณะที่พนมทวนเล็กนะครับไฟล่าสุดก็ชนะเจ้าลูกต้นนะครับคู่นี้ชอบไปที่เก่งเล็กนะครับคู่นี้สู้กันเวทเล็กๆนะครับมวยเด็กๆนะครับ32กิโลครับส่วนคู่ที่2นะครับ ฉมวกเพชรท็อปแฟมิลี่ยิมนะครับวันนี้ เจอกับเจ้าเสือใหญ่สิทธิ์แก้วประพลนะครับคู่นี้สู้กัน 23.5 กิโลนะครับเจ้าฉมวกเพชรเนี่ยมวยจากชัยนาทนะครับซ้อมอยู่กับทีมงานพี่ อันสุขุมวิทนะครับผลงานก็มีชนะเจ้าฉัตรมังกรนะครับไฟล่าสุดขณะที่คู่ชกนะครับ เจ้าสิงห์ใหญ่นะครับมวยจากนนทบุรีนะครับซ้อมสิทธิ์แก้วประพลนะครับไฟล่าสุดก็ ชนะเจ้าแสงฮิรันนะครับคู่นี้ชอบไปที่ฉมวกเพชรนะครับ และก็คู่ที่3นะครับฉัตรมังกรปานิวัฒน์มวยไทยนะครับเจอกับเจ้าก้องทองทั่วกอหมอนจันทร์นะครับ <coughs> คู่นี้สู้กัน 25.5 กิโลนะครับเจ้าฉัตรมังกรเนี่ยมวยจากนครสวรรค์นะครับซ้อมปานิวัฒน์มวยไทยนะครับก็ประเภทมวยฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมดีครับไฟล่าสุดเนี่ยก็มี แพ้เจ้าฉมวกเพชรนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้า ก้องทองทั่วนะครับมวยจากจันทบุรีนะครับก็ซ้อมศิษย์อาจารย์จ้อนที่จันทบุรีนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเจ้าไททันนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าฉัตรมังกรนะครับและก็คู่ที่4นะครับเก่งใหญ่ท็อปเฟมิลี่ยิมนะครับเจอกับเจ้าฤทธิเดชสสุภาพรนะครับเก่งใหญ่เนี่ยผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีชนะเจ้า หินน้ำหน่อนะครับขณะที่คู่ชกนะครับฤทธิเดชมวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมสันติสุรินทร์นะครับไฟล่าสุดก็มีแพ้เจ้าเงินพรเมืองช้างนะครับคู่นี้ ชอบไปที่เก่งใหญ่นะครับและก็คู่ที่5นะครับ ลิงลมทิพท่าไม้นะครับวันนี้เจอกับเจ้าแลมบ้อง ทอเทพชุนกวนนะครับลิงลมนี่มวยจากลพบุรีนะครับซ้อมสามารถพยัคฆ์อรุณยิมนะครับประเภทมวยซ้ายเข่าในอาชีพเลยนะครับไฟล่าสุดเนี่ย ชนะเจ้ามาใหม่นะครับขณะที่คู่ชกนะครับแลมบองนะครับก็มวยจากบุรีรัมย์นะครับ ท้อมทอเทพชุนกวนที่บุรีรัมย์นะครับก็ประเภทมวยบูนะครับมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับ ผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะเจ้ามังกรนะครับคู่นี้ ชอบไปที่แลมบองนะครับชอบลูกบ้าชอบลูกบูนะครับแล้วก็คู่ที่6นะครับเพชรวังหินกวยบางคอแหลมนะครับเจอกับนินพนัสนออนุวัฒน์ยิมนะครับ คู่นี้สู้กัน 41 กิโลนะครับเจ้าเพชรวังหินนี่มวยจากเพชรบูรณ์นะครับซ้อมปอพินพัฒน์นะครับก็ ประเภทมวยซ้ายอาวุธหนักแรงนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็มีแพ้เจ้าเพชรชลธารนะครับแพ้น็อกขณะที่คู่ชกนะครับเจ้านินพนัทนะครับมวยจากสุรินทร์นะครับซ้อมนออนุวัฒน์ยิมที่ชลบุรีนะครับอยู่กับทีมงานเสียยะเมืองชนนะครับผลงานไฟล่าสุดนะครับก็ชนะน็อกยกที่2นะครับเจ้าปรับไพลีดาบลันสารคามนะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้านินพนัทนะครับนินพนัทนออนุวัฒน์ยิมนะครับและก็คู่ที่7นะครับสมิงเดชวออุรชานะครับเจอกับอินซีเหล็กเพชรแสงทองนะครับคู่นี้สู้กัน120นะครับสมิงเดชนี่มวยจากบุรีรัมย์นะครับซ้อมวออุรชาอยู่กับทีมงานเสียฟิวนะครับ ประเภทมวยบู๊นะครับเดินหน้าท้าชนกล้าแลกกล้าบวกนะครับมวยซ้ายนะครับขณะที่คู่ชกนะครับอินซีเหล็กนะครับมวยจากยโสธรนะครับซ้อมเพชรแสงทองที่ ยโสธรนะครับประเภทมวยฝีมือนะครับคู่นี้ชอบไปที่สมิงเดชนะครับสมิงเดชนออนุวัฒน์ยิมนะครับและก็คู่เอกนะครับเป็นการเจอกันของรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตานะครับ เจอกับสิงห์พยัคฆ์ลูกเจ้าแม่ไสทองนะครับรุ่งเรืองเล็กเนี่ยหลานชายของเจ้าฟุกน้อยนะครับมวยจากบุรีรัมย์นะครับ ซ้อมสอพาราชที่บุรีรัมย์นะครับประเภทมวยเข่าวงในเหนียวแน่นนะครับขณะที่คู่ชกนะครับเจ้าสิงห์พยัคฆ์นะครับ ก็ประเภทมวยซ้ายนะครับมวยจากชลบุรีนะครับมวยซ้ายฝีมือนะครับคู่นี้ ชอบไปที่รุ่งเรืองเล็กนะครับรุ่งเรืองเล็กศิษย์หลวงตานะครับมวยชอบวันนี้นะครับรุ่งเรืองเล็กนะครับสมิงเดชนะครับรุ่งเรืองเล็กสมิงเดชนะครับและก็เจ้านินพนัทนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทั้งทางเพจแล้วก็ YouTube นะครับทุกๆช่องทางของทีมงานเราด้วยนะครับวันนี้ผมแดงเขมราฐลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ